สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทาง เลขอาจารย์
สมชายครับผม
ค่ะ
<laughs> อ่านอย่างแล้วเจ้
โอ้ดีๆเด้อ
<laughs> อาจารย์สมชาย
ค่ะ ค่ะอาจารย์สมชายเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ปล่อยแนวทางให้น้ำเชียสองงวดติดเลข เอาเพลีก็ได้
เลขหลักหน่วยล่างเนาะ
ค่ะ
ครับผมหลักหน่วยล่าง
งวดแรกเข้าเนาะเฒ่า
แมน
ค่ะ
เพิ่นให้หลักหน่วยล่าง6เลยครับผม
ค่ะ
ตัวเดียวออก06แล้วก็มาให้ หลักหน่วยล่าง8แต่ว่าไปหลัก10ครับผมออก 87ล่าสุดนี่4ดังมากเนาะเพิ่นให้
ค่ะ
หลุดครับผม
ค่ะสู่ปู่ศรีสะเกษบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับปูดับ 4
ดับ ค่ะปู่ดับ4ค่ะ เอา
งวดนี้มาแล้วครับผม
ที่จริงเพิ่นนัดวันที่10นี่เฒ่า
ครับ
ค่ะ
ก็ให้ก้อนเนาะ
ให้ก่อนค่ะอาจารย์เพิ่นก็ใจดีค่ะ เริ่มจะทยอยมาแล้วค่ะเพิ่นก็อ่านใต้คอมเมนต์อยู่ว่า เซียนเก่าก็ตามคือเก่าค่ะ เพิ่นก็เริ่มส่งมาแล้วค่ะเพิ่นก็เป็นคือ FC ค่ะ FC หายไปเยอะมากเนาะเฒ่า
แม่น <laughs> ครับ
ค่ะ แต่ว่าน้ำเชียก็อ่านใต้คอมเมนต์อยู่เพิ่นว่าบ่ได้หายไปไส สลบอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่ถูกคือกันถามว่าถูกบ่ ก็ตามที่น้ำเชียบอกแจ้งให้ฟังล่ะค่ะเหลือ32บาทค่ะ
12 บาท
แต่เรียกโตนเนาะค่ะท่านผู้ชมอยากถูก
แม่น
อยากเหลืออยู่ในมือเนี่ย10,000แสนจังซี่คือจังแม่ FC นี่ค่ะท่านผู้ชม ก็อยากเหลือ ค่ะ เอา ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะอาจารย์สมชายค่ะ
ครับผม อาจารย์สมชายครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์ทุกท่านค่ะก่อนหน้านั้นน้ำเชี่ยกับปล่อย ผู้ไม่ออกนามไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะถูกแล้วไม่ต้องถามหาน้ำเชี่ย ไล่ไปบอกเพิ่นเลยเด้อค่ะไล่ไปบอกเพิ่นแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวจะให้คือเก่าหั่นละให้เฮ็ดอีกก่อนค่ะให้เฮ็ดอีกคักๆเกินเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
เลขมันหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขมันหลุดเพิ่นก็เลยแบบ อยาก
เอาแบบ
คัดกรอง
เต็มที่ จักหน่อยครับผม
แม่นอยู่ค่ะจะ บ่ให้ FC พลาดซ้ำนะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็เว้าบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นขนาดว่าผู้เก่งๆก็ยังหลุดเนาะค่ะผู้เก่งๆแบบสูตรคำนวณ
แม่น
ก็ยังหลุดค่ะ ฝัน ก็ สิมีแต่พอผู้ถอกกันตัว ค่ะ
ฝันแม่นครับผม
ฝันแม่นค่ะ
ก็ประมาณ15 14 15ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
14 15 16เนี่ยนะครับผมครับ
พอผู้ถอกเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวฝากไปเล็งเพิ่นเนาะครับ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็โทรมาค่ะ
ให้เพิ่นโทรมาแบบเซอร์ไพรส์ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมตื่นแต่เช้าได้ตาก็เป็นกอๆเนาะค่ะ
ครับเสียหยาแต่เช้า
เป็นโกกๆ 3 มื้อแล้วค่ะเสียหญ้าค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางอาจารย์กันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์สมชายเนาะ
ครับผม
ค่ะวิ่งล่างเข้า2งวดติดค่ะ วิ่งล่างเข้า2งวดติด ตัวประกบท่านใดเข้าเด้อค่ะ ล่าสุดอาจารย์เพิ่นให้94เม็ดเดียวหลุดค่ะเลขออก20เนาะ
แม่นครับ
ค่ะตามต่อตามกันไหมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะ อาจารย์สมชายเพิ่นก็นัดน้ำเชี่ยววันที่10มื้อนี้วันที่7เนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เลยปล่อยให้มื้อคืนนี่เพิ่นส่งมาให้น้ำเชี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลขวิ่งบนเพิ่นเด้ค่ะ เอานี่ค่ะเลขล่างหลักหน่วยล่างอาจารย์ว่างไปที่หาเนาะ
ครับผม
ค่ะหลัก10ล่าง2 6 4ค่ะ2 6 4นี่ค่ะ2 6 4 2ตัวล่าง2 5 6 5 4 5ดับล่าง7ค่ะ ดับ7หลายสำนักอยู่ด้วยเถอะ
แม่น
ค่ะ
ดับ7ปูศรีสะเกษกับดับ
ค่ะ
อาจารย์ผู้พร้อม สำหรับเลขบนนะครับผมเพิ่นก็
ค่ะ
ท่านได้เฮ็ดแล้วครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะส่งเลขล่างให้ก่อนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เลขบนเพิ่นก็ให้มาแค่เลขเด่น
ค่ะ
0กับ6เน้นไปที่0ครับ
0กับ6เท่าว่าไงนี่ท้องอาจารย์นะเด่น7กับ9เบิ่งตัวประกบ
เนาะ
บ่มี
351ป้าตัว
ค่ะว่าอาจารย์แต้มเดียว โอ้น่าเสียดาย
บ่อยู่ในเลขเด่นเพิ่นเนาะ
เหมือนกับหลายท่านเลยที่เท่าเพราะว่าเพิ่นมีสูตรหลายสูตรบัดนี้
ครับ
ตัวนี้เด่นที่1จังซี่นะ ซุมนี้อาจจะเด่นที่2เพิ่นเอาเข้ามา คือจังแม่กทมเพิ่นก็ได้อธิบายอยู่ในคลิปเด้
ครับ
คือจังพอชลบุรีจังซี่ก็มีเด้
แม่น
ค่ะ
เลขที่ว่าบ่อยู่ในเลขวิ่งเนาะ
แม่อัน
เป็นเลขระวังเลขกันสูตรต่อไปของเพิ่น
เซียนที่สายแข็งแข็งเนี่ยเพิ่นก็ แบบมีหลายสูตรเพิ่นก็ดึงเข้ามาจังซี่นะ
กันพลาด
บัดนี้ก็มาทำให้ FC แบบว่า เพิ่นจะถามว่าอ้าวให้วิ่งตัวหนึ่งไปประกบอีกตัวหนึ่ง แต่ฟังดีๆเด้อค่ะน้ำเชี่ยก็คิดคือ FC สังเกตมาแล้ว เข้าใจเลย เพราะว่าน้ำเชี่ยประกบเลขมาจังซี่เอ้ยอันนี้มันคือเป็นตัวรองได้คือเฒ่าจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นก็ดึงเข้ามาจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเข้าใจเซียนแล้ว เดี๋ยวรอเพิ่นประกบอีกเด้อค่ะเพิ่นให้มาเท่านี้เนาะ
ครับผม
นี่เพิ่นให้มาเท่านี้ นี่ได้วิ่ง6 6กับ0ค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์สมชายเด้อค่ะ บนและล่าง งวดว่าหันล่างเพิ่นหลุดเนาะ
ครับ
เท่ามาเทียบเบิ่งกันนะ
ล่างที่ลงคลิปไป
ผู้ไม่ออกนาม 5 กับ 6
6 5เนาะ
6 5แต่ว่า ผู้ไม่ออกนามเพิ่นบ่ประกบเด้ มันสิหลายโต 6
ถ้าไปออก6 5 6นี่
5เลขเพิ่นเข้า
แม่นล่างไม่ออกนามก็ถือว่า
เข้า
เข้า
ค่ะเพราะว่าเพิ่นวางชุดประกบให้แล้วนะตัวเด่นให้พร้อม คันหาซี่กับสิวินอยู่นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสองสำนัก เอาค่ะเป็นจังไหนค่ะก็ได้เห็นแล้วทั้งบนและล่างเพิ่นให้ เลข บนมานำเนาะ
ทั้งเลขบนนำ
เลขบนมานำค่ะ
เพิ่นว่างเลขเด่นไว้ก่อนนะครับผมบน
ค่ะ อู้เลขบนน่าเสียดายเนาะเฒ่า
ครับ
351
แม่นเลขเพิ่นประกบคู่ให้351ครับผม
แต้มเดียวค่ะท่านผู้ชม351ค่ะ เลขล่างงวดนี้5เริ่มดังแล้วเด้อค่ะ5เริ่มดังแล้วงวดว่าหัน4ดังมากค่ะ4994ค่ะ ร้อยหลังอีกซะเนาะค่ะ
ครับ
ร้อยหลังไปขึ้นบนขึ้นล่างบน
นี่ระวังให้ดี
ค่ะ5ดังอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมโดยเฉพาะ5995ค่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีที่น้ำเชี่ยส่งลงไปก่อนหน้านั้นค่ะ5995ก็มีค่ะกติดอาจารย์อยู่ดิ เลข5
ครับติด5
เลข5ค่ะท่านผู้ชม ติดอาจารย์สมใจเลขบนเพิ่นให้แต่เลขวิ่งมาก่อนนะคะรอโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะลงให้ค่ะ เพิ่นส่งมาให้เท่านี้เด้อค่ะก็เลยลง ไปก่อนเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นอยากให้พี่น้องที่ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมเลขล่าง
ค่ะ เพิ่นก็ดับ7ล่างเนาะ
แม่น
ดับ7ล่าง
แต่ว่าเลขดับนี่ก็เบิ่งไปนำกันก่อนก็ได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่งให้มาครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเฒ่าเซียนเฮาเลขดับก็มีเด้
ที่ติด7บ่
ที่7ล่าง
น่าจะอาจารย์ภูนะครับ
อาจารย์ผู้ศรีสะเกษเด้
โอ้แม่น
ค่ะ
ครับ
สายแข็งอีกค่ะ
สายแข็ง
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ ถ่ายคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชมขออนุญาตพี่น้อง
ครับ
FC ขายครีมคือเก่าค่ะ3อย่างนี้ค่ะ มีของ ส่งทุกวันเด้อค่ะส่งทุกวันขอบคุณแม่ FC ที่เพิ่นกลับขึ้นมา สนับสนุนโดยเฉพาะสบู่
ครับ
ค่ะใส่ถือกะใส่ถือเด้อค่ะ
ครับ
ผู้ใส่บ่ถือกะ คือน้ำเชี่ยบอกให้หยุดไว้ก่อนเนาะ
แม่น
ถ้ารู้สึกว่าคันหรือว่า
แซ่บ
แสบร้อนสบู่จังซี่FC ก็สิว่าน้ำเชี่ยว่าฝาออกถูคักๆ <laughs> มันก็บ่แม่นเนาะ
แม่นบ่ได้ออกมือเดียวครับผม
ค่ะบ่ได้ออกมือเดียวน้ำเชี่ยก็สิไป4เดือนแล้วดิค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะจะเข้า4เดือนเก้ามาเชียก็เดือนหนึ่งแล้วค่ะ หน้าเพิ่น ทางหญ้า2มือติดแล้วค่ะน้ำเชี่ยเก้ามาเชียอูน้ำใช่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าหน้าก
ยังโอเคอยู่
ะจะเป็นแบบว่า ขึมๆลงจักหน่อยอยู่เนาะค่ะ
<laughs>
เพราะว่ามันแดดแล้วมันขนาดห่อหน้ามันก็ร้อนค่ะต่อมาก็จะเป็นครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมครีมทาผิวค่ะ
ครับ
ใส่ดีแม่ FC เพิ่นก็สั่งอยู่แต่ว่า ขายดีที่สุดเด้อค่ะท่านผู้ชมก็คือ3ตัวนี้ค่ะ
แม่น เกี่ยวกับหน้าเนาะ
3ตัวนี้แม่นค่ะ3ตัวนี้ใช้ดีค่ะ น้ำเชี่ยใส่มาแล้ว น้ำเชี่ยใส่มาแล้วค่ะ ก็เลยอยากให้ FC ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะทักไลน์มาได้เด้อค่ะ
ครับ 0984740683
ค่ะ
ครับอย่าลืมว่าต้องขึ้นน้ำเชียร์ด้วยครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่ ID Line ครับผมเบิ่งตอนป้อนข้อมูลนำ
ค่ะนี่ละค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดี